รองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์ ควงคู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีสสในพื้นที่นำชาวบ้านยื่นหนังสือเรียกร้องให้เร่งแก้ไขปัญหาถนนที่เชื่อมต่อจังหวัดใกล้เคียง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หอประชุมโรงเรียนปรางกู่ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วย นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และคณะได้ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ มีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วย สส.ศรีสะเกษ พรรคเพื่อไทยทุกเขตให้การต้อนรับ มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม เข้าร่วมรับมอบนโยบายอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นได้เข้าพบปะประชาชนในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ร่วมให้การต้อนรับ และนำเสนอปัญหาความต้องการ โดยเฉพาะเรื่องโครงข่ายถนนเชื่อมต่อ ระหว่างอำเภอไปยังจังหวัดใกล้เคียง ต่อจากนั้นนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และคณะได้ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุพงศ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยสส.ศรีสะเกษ พรรคเพื่อไทยทุกเขต ให้การต้อนรับ มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม เข้าร่วมรับมอบนโยบายอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ ห้องประชุม แขวงทางหลวงศรีสะเกษที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ภายหลังรับฟังปัญหาและความต้องการของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้ว นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้กล่าวกับสื่อมวลชนว่า นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ลงพื้นที่เข้ามารับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนและพบสสซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านเพื่อจะได้หาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องถนนซึ่งกระทรวงคมนาคมรับผิดชอบแขวงทางหลวงและทางหลวงชนบทได้เสนอโครงการปรับปรุงและขยายช่องทางจราจรมาแล้วเพื่อให้การสัญจรและขนส่งสินค้ามีความสะดวกปลอดภัยอีกทั้งเชื่อมโยงไปยังจังหวัดใกล้เคียงด้วยนับว่ามีความจำเป็นอย่างมาก ซึ่งจะได้เร่งหางบประมาณมาดำเนินการเพราะถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนและเป็นความต้องการของชาวบ้านผ่านสสในพื้นที่
ได้ ทางจังหวัดก็ได้มีการพูดถึงแผนการคมนาคมที่จะเชื่อมต่อจังหวัดสำคัญสำคัญในเขตพื้นที่นี้ตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์มาสุรินทร์และศรีสะเกษและต่อด้วยอุบลราชธานีซึ่ง4จังหวัดนี้เป็นจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้น เพราะการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมระหว่าง4จังหวัดนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆเพราะถ้าเราสามารถทำให้การจราจรสามารถ ไม่ติดขัดแล้วก็มีประสิทธิภาพก็จะทำให้การขนส่งสินค้าต่างๆสามารถลดต้นทุนการ ของการขนส่งได้รวมทั้งการ เดินทางที่สะดวกสบายของพี่น้องประชาชนรวมทั้งเรื่องของความปลอดภัยซึ่ง ในสายทางที่ทางกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท ได้มีการ Presentation ให้ดูนั้นก็เป็นโครงการที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น ซึ่งทางผมเองก็คง ได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมนะครับว่า จะบรรจุลงไปในแผนของกระทรวงคมนาคมและพยายามจะ หางบประมาณนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้งบประมาณแล้วแต่บางส่วนที่ ยังไม่ได้งบประมาณเพิ่มเติมก็คงจะต้องมีการขอกับ ในอนาคตคงจะต้องขอเพิ่มเติมครับ
ณัฐรชน สิริโชติสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน